สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮานะคะครูฮักสาวอีสานมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดโต๊ะปลูกผักไฮโดรเขาเอิ้นว่าโต๊ะบ่พี่ปอน <laughs> เดี๋ยว
โต๊ะทำโต๊ะก็ได้
เออฮะเบิ่งเบิ่งตัวอย่างทางพี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อืมเฮ็ดแล้วแปลงหนึ่งแล้ว
อันนั้นเฮ็ดเฮ็ดแล้วอันหนึงแล้วเฮาเฮ็ดได้ใช้เวลาประมาณถ้าถ้ามื้อมื้อหนึ่งเต็มๆก็สิแล้วอยู่เนาะ
มันใช้เวลาทำจริง
นี่ อืม
มันก็บ่โดนดอกเพราะว่าแต่เราสิมาโดนตอนเราแช่ก้อนอิฐ
แต่ว่าต้องรอ
<chuckles>
รอปูนแห้งนำ
แช่ก้อนอิฐแล้วก็รอปูน
เออรอปูนแห้ง
แต่ว่าปรับไอ้พื้นที่ก็ใช้เวลาอยู่
อืมใช้เวลาอยู่เอ่อเอ้าตีไปถ้านั่นก็ประมาณสองมื้อเนาะเพราะว่ารอปูนแห้งนะคะอันนี้คือเป็นแปลงแปลงที่เสร็จแล้วเดี๋ยวสิมาบอกวิธีการเฮ็ดขั้นตอน อันดับแรกเนาะค่ะเราเอาอิฐแช่น้ำก่อนอิฐที่เราซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนี่แหละก้อนละก้อนละห้าบาทห้าสิบเอามาแช่น้ำพอจักหน่อยแล้วเราก็เอาขึ้นให้สะเด็ดพอหมาดๆจักหน่อยแล้วก็พี่ปอนเพิ่นก็สิเฮ็ดขาตั้งอยู่ทางพี่เนาะย้อนแสงจักหน่อยเพื่อพี่น้องอืมวิธีวิธีที่พี่ปอนเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเฮาบ่แม่นช่าง <laughs> บ่แม่นช่างมืออาชีพเราก็ไอ้เบิ่งใน YouTube บ้างเนาะไอ้ครูพักลักจำนำเนาะพี่ปอนไอ้เฮ็ดเอาแต่ว่าถามว่าสวยบ่ก็บ่ค่อยสวยปานใดแต่ว่าก็ใช้งานได้
เน้นใช้งานได้จริง
เออ
ไม่สวยแต่ใช้งานได้
เออ
เอาแค่มันบ่ล้มบ่เซอะพอ
เออแต่ว่าปูนเราใช้เป็นปูนสำเร็จบ่ได้ผสมทรายบ่หยังมามาผสมน้ำแล้วก็
จะบ่เสียเวลา
อันนั้นเลยปูนสำเร็จแบบผสมน้ำแล้วก็ใส่เลยถุงละเดี๋ยวบอกต้นทุนไปนำเนาะไอ้ถุงหนึ่งที่เราซื้อมาอั่นตีไปซะร้อยหนึ่งเนาะปูนถุงละร้อยแต่ว่าถุงหนึ่งก็ได้หลายหลายโต๊ะอยู่เดะหลายแถวอยู่แล้วก็เหล็กเราใช้เหล็กขนาดสองคูณหนึ่งนิ้วพี่น้องสิเห็นเหล็กวางอยู่ทางนั้นสองคูณหนึ่งนิ้วสองเส้นนะ
เสร็จแล้ว
เส้นละสองร้อยยี่สิบบาทอันนี้ราคาเหล็กขึ้นอยู่กับเอ่อท้องที่แต่ละท้องที่แต่ละร้านนี่บ่คือกัน
บางร้านเพิ่นก็อาจสิได้รับมาราคาถูกรับจากโรงงานโดยตรงเราก็จะได้ถูก
อืม
เพิ่นก็สิขายถูก
จ้ะประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทต่อเส้น
แต่เราซื้อเราซื้อมานั้นได้ราคาเส้นละสองร้อยยี่สิบบาท
จ้ะ ใส่สองเส้นแล้วก็อิฐขาใส่สิบขาขาละสามก้อน เป็นสามสิบก้อนให้พี่น้องคำนวณเอาเนาะถ้าผู้ใดอันนั้นอยากปลูก กล่องโฟมกล่องละจักบาทพี่ปอน
กล่องโฟมอันนี้ก็แล้วแต่ตลาดบางทีลางหม้องลางหม้องนี่หาหาฟรีก็ได้เดะ
เออหาฟรีก็ได้
เพิ่นให้ฟรีเราก็ได้ฟรี
เออ
อันนี้เราก็มีได้ทั้งฟรีได้ทั้งซื้อมา
ห้าบาทสิบบาท
อ่า
อืมกล่องโฟม
ซื้อซื้อมาแต่ไสบอกเพิ่นแหน่คนมันบ่รู้
บางคนนั่นเราไปเอานำร้านขายอาหารทะเลสด กุ้งสดปลาหมึกสด นะคะ
พวกที่เขาเขาอ่าต้องใช้กล่องโฟม
เออพวกที่ใส่ต้องโฟม
พวกร้านอาหารทะเล
อืม แล้วก็เหล็ก
กล่องมือสอง
เหล็กเหล็กเออกล่องมือสองแล้วก็มีหยังผ้าผ้าปู
ถุงคลุมถุงถุงถุงรอง
ถุงถุงห้อง
ถุงพลาสติกอะรองรองรองกล่อง
เออ ถุงห้องเนาะ
กันน้ำรั่วน้ำซึมแล้วก็กันเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่ากล่องเราสิเก็บไว้ใช้ได้โดน
อืม อืมเราต้องมี
ใช้ประโยชน์อีกต่อไปกล่อง
ต้องมีแนวคลุมแบบนี้ก็ต้นทุนเนาะค่ะก็สิมีผ้าคลุมเป็นใช้เป็นผ้าไอ้ ถุงดำ ถุง
ถุงดำถุงขาวได้
เออถุงดำถุงขาวแต่ว่าถ้าถุงขาวมันจะเป็นตะไคร่น้ำบ่
เป็นไหมจริงๆเราก็คลุมมีฝาครอบอยู่แล้ว
อืม อืม
มีฝาครอบอยู่แล้วแล้วน้ำเราก็ต้องเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วเมื่อครบอายุเก็บเกี่ยวนะ
อืม ไอ้ราวนี่ เหล็ก หกเมตรได้อยู่สิบสี่กล่องที่เราวางเลยพี่น้อง เราวางตามนี่ล่ะ ตามตามเหล็กเส้นหนึ่งเลย แถวหนึ่ง แปลงผักไฮโดร ยาวหกเมตรเหล็กเหล็กก็ใส่นี่ล่ะพี่น้องข้างกับอิฐเลยวางต่อกับอิฐเลย ต่อกับอิฐเราก็ปรับพื้นที่แหน่นิดหน่อยอาจสิ แล้วแต่พี่น้องสิใช้ระดับน้ำหรือว่าใช้ฉากใช้อิหยังแล้วแต่ขอให้มัน ไอ้บ่เอียง เนาะขอให้มันเสมอเสมอกันจักหน่อยเราก็วางยาวลายยาวไปเลย อิฐเราก็ตามที่พี่น้องเห็นในรูปนี่ล่ะ
เรานี่ใช้วิธีใดวะ
<laughs>
เอาเอาไอ้เหล็กเส้นทาบเลย
เออเหล็กเส้นทาบแล้วก็เอา
กับเหล็กฉาก
ฉากวัด นี่ล่ะพี่น้องตรงบ่ตรงก็ให้พี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาเพราะว่าเราก็บ่แม่นช่างมืออาชีพเนาะค่อยเฮ็ดไปเฮ็ด
บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็บ่ได้นะ
เออเฮ็ดได้ส่ำใดเราก็เฮ็ดเอานะเราบ่ได้จ้างช่างนะ กล่องนี้วางได้สิบสี่กล่องถ้า ถ้าพี่น้องอยากปลูกหรือจั่งใดก็เอา ของเราไปเบิ่งไปศึกษาไปนี่ก็ได้ พอ พี่ปอนเพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่างเพิ่นก็สิเฮ็ดขาตั้ง พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิได้เป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ หากะตั้งมันก็แข็งแรงดีอยู่เดะพี่น้องมึง อืม แข็งแรงดีอยู่มันก็บ่หลุดง่ายง่ายดอก พอเฮ็ดอยู่
เวลากล่องเราไอ้ใส่น้ำลงไปแล้วน้ำหนักมันก็สิทิ้งลงไปอีกทีหนึ่งมันก็สิแข็งแรงกว่าเก่า
อืม น้ำหนักก็สิถ่วงไปอีกเนาะ พี่ปอนมันก็จะเฮ็ดไอ้ไปจั่งซี้ล่ะเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็จั่งได้เฮ็ดนะ เดี๋ยวสรุปไอ้ต้นทุนให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อน มีโทรศัพท์บ่พี่ปอน
ตัดนะ
เออโทรศัพท์มีบ่
อืม
สิเห็นคำนวณให้เพิ่นจักหน่อยนะ เพื่อเพิ่น
อันนี้คือบ่ได้เตรียมสคริปต์มาเด้อพี่น้อง
บ่บ่เอา
มาด้นสด <laughs>
เอาเอาแบบจริงเลย
แต่ว่าเราจำได้ราคาของได้อยู่ แต่ว่าก็สิรวมให้พร้อมหั้นนะ
อืม แม่น เริ่มต้นปูนเนาะร้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคำนวณไปนำกันนี่ล่ะ
ปูนร้อยหนึ่งนี่คือ
คือถุงหนึ่ง
รอบแรกถุงหนึ่งแต่ว่าเราสิได้อาจสิได้หลายแปลงแต่ว่าเดี๋ยวเราสิเฮ็ดสรุปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่า
เออ แม่นเรา เออ
ถุงหนึ่งนี่สิเราสิมาโบกปูนแบบซี้แล้วเฮ็ดขาแล้วสิได้จักแปลง ปูนหนึ่งร้อยบาทนี่
เออ อืม อันนี้ร้อยหนึ่ง แล้วก็เหล็ก เอาอิฐก่อนเนาะ อิฐ อิฐบัดนี้อิฐก้อนละห้าบาทห้าสิบ
อืม
เราใส่ขาหนึ่ง สามสิบก้อน เราสิไล่แต่เป็นขาเป็นขาไปเนาะ ให้พี่น้องคำนวณ
อ่ะ
ไปนำกัน
เอาอะไรเป็นแปลงไปเลยนะ
เออ สามสิบก้อน ร้อยหกสิบห้าบาท ปูนร้อยหนึ่ง เหล็ก เหล็กเส้นละสองร้อยยี่สิบบาท สองร้อยยี่สิบบวกสองร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยห้าบาท ไอ้มีค่าปูน ค่าอิฐ ค่าเหล็ก กล่องโฟมนี่บางท่านอาจจะได้มาฟรี เราอาจสิบ่ไล่
คำนวณเอาเราเอาตีไปซะกล่องมือสองใบละสิบบาท
อืม อืม
เราหามาได้ในราคานี้
อืม
แต่ก็เป็นมือหนึ่งเพิ่นสิขายอยู่ที่กล่องละห้าสิบบาทถ้าเราสั่งทางเน็ตทางหยัง
ถ้า ถ้ากล่องละสิบบาท สิบสี่กล่องก็เป็นร้อยสี่สิบเนาะ อันนี้เราคำนวณให้ไปเลยเนาะ
รวมไปเลย
รวมไปเลย เป็นแปดร้อยสี่สิบห้าบาทแล้ว บัดนี้ค่าไอ้ถุงแพงบ่พี่บอลถุงละ
บ่แพงแพ็กหนึ่งอ่าประมาณแปดใบสิบใบก็แพ็กหนึ่งก็สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทหนึ่งถุง เรามาผ่าครึ่งเราก็สิได้เป็นสองกล่อง
บวก อืม
ห้องห้องกล่องได้สองกล่อง
บวกสี่สิบห้าบาท อืม แล้ว อั่น พวกถ้วยพวกโฟมอิหยังเราไล่บ่
ไม่สี่สิบห้าบาทใช่ไหม
อืม แต่ว่ามันยังเหลืออยู่เดะ
อ่า สองสิบหก
เออ
เหลืออีก อ่าแพ็คหนึ่งใส่ได้แถวกว่า
เออเหลืออีก ถ้วยโฟมนี่เราซื้อมาเป็นแพ็กแพ็กละร้อยถ้วย
แพ็คละร้อย
แต่ว่าแพ็กหนึ่งมันก็สิตก เอ้า ตีไปถ้วยละบาท เออ คิดคำนวณไปถ้วยละบาท แต่ว่าที่จริงมันถูกกว่านั้นอยู่
มัน
แต่ว่ามันมีค่าขนส่งนำเดะ
ก็ประมาณว่า
เออ
เราซื้อหลายเราก็สิได้อีกราคาหนึ่ง
แม่น เราสิได้
ซื้อน้อยได้อีกราคาหนึ่ง แล้วก็เกรดดีเกรดบ่ดี
แม่น
แต่ว่าโดยประมาณประมาณนี้ล่ะ เราที่เราซื้อมา
เออ ประมาณถ้วยละบาท
เออ ก็ตีไปให้เพิ่นโลด
สิ ตีไปเลยร้อยหนึ่ง เออ แต่ว่าที่จริงอะอาจใช้บ่ถึงอันนี้ตีเผื่อเผื่อไว้ ร้อยหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบแล้ว แล้วไอ้ฟองน้ำอันหนึ่งห้าบาท แต่ว่าได้ได้สี่สิบเนาะพี่ปอน
สี่สิบช่อง
เออ สี่สิบช่อง อันนี้บ่ถึงสี่สิบช่อง เออถึงถึง
สี่สี่สิบถึงห้าสิบประมาณนี้
อืม เอาตีไปยี่สิบบาท
คือ
แถวนี้
เราบ่ได้ซื้อฟองน้ำแบบสำเร็จรูปมา
อืม
เรา เรามา เราซื้อแผ่นละห้าบาทตามร้านสั่งทั่วไปหรือว่าร้านยี่สิบบาท
เราซื้อมาตัดเอา เออ
เราก็มาตัดเอาเอง
บวก บวกใส่ยี่สิบบาท เพราะว่าสี่ห้ายี่สิบก็สิได้สองร้อยเนาะ สองร้อยอัน บวกยี่สิบ พันสิบบาท นี่ นี่คือแถวหนึ่งพร้อมปลูกได้เลย บ่รวมในผักพันธุ์ผัก เพราะว่าในผักพันธุ์ผักก็สิประมาณสิบห้าบาท สิบบาทยี่สิบบาท
ซองละยี่สิบห้าบาท
เออ
ซองหนึ่งก็พันเมล็ดพู้นเดะพี่น้อง
เออ ปลูกได้เหลือเฟือ
ส่วนใหญ่ ที่ว่าเราอ่านเบิ่งตามซอง
อืม
ก็ปลูกได้หลายรอบอะ
อ่ะ ตีไปยี่สิบห้าบาท บวก เป็นหนึ่งพันสามสิบห้าบาท นี่แถวหนึ่งแปลงหนึ่ง ถ้าพี่น้องสิลงทุนเงิน เงินพันนี่ก็ โอ้ คุ้มค่า ประหยัด ได้ผักกินด้วย
คืออุปกรณ์บางอย่างเรา เราซื้อครั้งหนึ่งแต่ว่าเราใช้ได้หลายเทื่อ
อืม
อย่างเช่นกล่องโฟม
แม่น
ถ้วยปลูก เราซื้อแบบดีแหน่ก็ซื้อมาเที่ยหนึ่งใช้จนคุ้ม
อืม
จนมันผุมันพังเราจั่งสิได้เปลี่ยนรอบหนึ่ง
อืม
ก็คือคล้ายคล้ายว่าลงทุนครั้งเดียวบ่ ก็บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใช้อายุที่ยาวนาน
อืม
อือ
สามารถเฮ็ดได้ไปตลอด ถ้าเราบ่เซานะ แต่ถ้าเราเซาก็ถือว่า บางคนปลูกก็บ่แม่นว่าสิประสบความสำเร็จเดะ แต่ว่าเราต้องเอาใจใส่เนาะ สำหรับผักไฮโดร
นะสำคัญก็คือเราเราทำด้วยความรักความชอบ
ทุกทุกอย่างแหละ เออ เออ เรามักเราก็จั่งเฮ็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เรามาคำนวณให้คร่าวคร่าวว่า ไอ้ ถ้าพี่น้องสิอยากปลูกแถวแถวหนึ่งที่คือเราเฮ็ดนะ เราไล่เทิงพวกโฟม พวกปูน พวกอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อนะ อันนี้มาคำนวณคร่าวคร่าวก็คือพันต้นต้น พันหนึ่ง ตีคร่าวคร่าวพันหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่ปอนเพิ่นสิเฮ็ดอันนี้ต่อแล้วเพิ่นสิไปปรับแปลงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนเนาะ กับโต๊ะไอ้ปลูกผักไฮโดรของเรานะคะ เพิ่งเริ่มต้นอาจจะบ่ อาจจะบ่ทันได้เต็มสวยงามปานใดเนาะ เดี๋ยวฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้ก่อน ผู้ใดมี อ่า ข้อมูลดีๆมาแชร์ ผู้ใดเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ดีบ่ดีจั่งใดก็มาคอมเมนต์คู่รักสาวอีสานนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ